พร้อม เตรียมไปด้วยยิน ครับวันนี้น้องคุณนะกับพี่คุณครับจะจะมาปลูกต้นไม้กันครับ
โอเค
จะมาย้ายต้นไม้ด้วยครับ
เอา
หนึ่ง สอง สาม
โอเคขั้นตอนต่อไปใส่อะไรคะ
ใส่ดินครับ
อืม
หยิบเลย
โอเคหยิบใส่เลย
ไม่
อืม
เราก็ก็ยิงยิงคนละฝั่งกันนะ หนูฟังใน ในหรือก็ฟังใน ที่หนูฟังในหรือก็ฟังใน เราเอาเอาดินใส่เข้าไปแล้วเราก็จะเอาต้นมะเขือเทศใส่ลงไป
โอเค อ่ะกลบค่ะกลบกลบดินกลบดินข้างๆให้เต็มค่ะ อ่าแบบนั้นแบบแบบน้องคุณน้ำค่ะพี่คุณเขาดูนะโอ้พี่คุณเขาพี่คุณเขา
เอาชม
เออทำแบบน้องคุณน้ำค่ะน้องคุณน้ำได้พี่พี่
เราใส่ต้นไม้เสร็จแล้วเราก็เอามามาปลูกปุ๋ย
อ่ะพอพอค่ะให้น้องค่ะ
ซึ่งเดี๋ยวมันจะโตออกมาด้วยใช่ไหม เดี๋ยวก็กบได้ไหม รอแป๊บนึง ไอตอนเดี๋ยวเดี๋ยวจะรดน้ำต้นไม้เองเลยใช่ไหม งั้นเดี๋ยวก็กบให้
อ่าพอพอค่ะพอค่ะ
เนี่ย
เมื่อปลูกเสร็จ
ปลูกต้นไม้เสร็จแล้ว มา มารดน้ำกันนะคะ
อ่าลดเลยค่ะ ลดเลย โอเค พอแล้วค่ะ พอแล้วค่ะรอชมอะไรคะ
แป๊บเดียว เราเราชมปลูกต้นไม้ของเรากันนะคะ
โอเคสวัสดีค่ะ สวัสดีครับพี่ครับครับ